ปัญหาประจำเดือนผิดปกติ แพทย์แผนจีนจะรักษาตามด้านนี้นะคะ ก็คือก่อนประจำเดือนมาเราจะดูว่าคนไข้ที่มาประจำเดือนผิดปกติเป็นประเภทไหน อย่างเช่นบางคนถ้าแบบหงุดหงิดง่าย ปวดหน้าอกแน่นท้องอะไรประมาณนี้ เราก็จะให้เขากินยาให้เลือดไหลเวียนในลมในตับให้ดีขึ้นนะคะแล้วอีกประเภทหนึ่งก็คือเขาจะปวดปวดท้องหรือไม่ก็เขาอาจจะมีอาการปวดหัวมากก่อนมาประจำเดือนเขาจะมีอาการปวดหัวเวียนหัวเหนื่อยง่ายชอบนอนชอบง่วงนอนคนประเภทแบบนี้ก็คือเลือดจะค่อนข้างจางแล้วทีเนี้ยก่อนมาประจำเดือนเนี่ยเราจะพยายามให้เขากินยาแพทย์แผนจีนที่เกี่ยวกับให้เสริมพลังชีแล้วก็ให้พลังชีไหลเวียนดีขึ้นจะได้ให้เขามีพลังชีตรงเนี้ยไปช่วยเวลาประจำเดือนมาเนี่ยให้เขาออกมาได้ง่ายขึ้น ส่วนอีกประเภทที่สามก็คือคนที่มีลิ่มเลือดเยอะก็คืออย่างเช่นเขาจะแบบหงุดหงิดแล้วก็ผิวพรรณก็จะแบบหมองคล้ำด้วย ประเภทที่สามก็คือเป็นคนที่เวลาปกติเขามาประจำเดือนนะคะจะชอบปวดท้องแล้วก็ลิ่มเลือดเยอะเวลาประจำเดือนออกมาเนี่ยลิ่มเลือดมันจะค่อนข้างเยอะคนประเภทนี้ก็คือก่อนประจำเดือนมาจะพยายามให้เขากินยาสมุนไพรจีนที่ละลายลิ่มเลือดอย่างเงี้ยค่ะก็คือเวลาถ้าอย่างเงี้ยเวลาเขาประจำเดือนมาปุ๊บลิ่มเลือดอันเก่าที่ค้างไว้มันจะได้ไหลออกมาให้เยอะขึ้นจะได้ไม่ต้องมีเลือดเก่าค้างไว้ในมดลูกถ้าอย่างนี้รอบหน้าประจำเดือนเขามาก็จะปวดท้องน้อยลงด้วยค่ะหลังจากประจำเดือนจบก็คือในช่วงประจำเดือนเราจะไม่ให้คนไข้กินยานะคะก็คือแค่ให้เลือดเขาไหลออกมาตามธรรมชาติเลยจนถึงประจำเดือนหมดปุ๊บเริ่มตั้งแต่วันแรกเราก็จะให้คนไข้กินยาเสริมพลังชีกับเสริมเลือดอย่างแบบประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะคะเพราะว่าหลังประจำเดือนเนี่ยเราเสียเลือดออกไปเยอะแล้วทีนี้ภายใน ห้าถึงเจ็ด วันถ้าเวลาในเวลานี้ถ้าเรากินยาที่เสริมเลือดเสริมชีมันจะดูดซึมได้ดีมากด้วยส่วนในกล่องประจำเดือนมาเราก็ใช้ฝังเข็มวิธีก็ได้ซึ่งเราใช้วิธีฝังเข็มหนึ่งคือเราไปกระตุ้นชีให้มันไหลเวียนดีขึ้นสองถ้ามีคนที่ไหลเวียนไม่ดีแบบอย่างเช่นเลือดอุดตันในร่างกายเยอะหรือไม่ก็ลมในตับอุดตันค่อนข้างเยอะแบบนี้ค่ะเราก็จะไปกระตุ้นตรงนู้นให้มันไหลเวียนดีขึ้นมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้ประจำเดือนดีขึ้นนะคะสุขภาพดีสร้างได้เริ่มต้นด้วยตัวเองตั้งแต่วันนี้นะคะ